ต่อไปบทสวดมหาสมัยสูตรบทสวดที่สิบสี่ เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสังทิงปัญจมักเตหิภิกขุสาเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยภูมิเยนิสันนิปสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆสะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสังทิงปัญจมักเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตา เยภูมิเยนิสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆสายันนูนะมยัมปิเตเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสสังกามิวาภควโตสันติเกปัญเจกาคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาพหังปสาเลยะปสาลิตังวาพหังสัมมิเชยวะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวาสุอัตตาละหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทวาเอกมันตังอัจจังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปะวะปะวะนัตมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัตโขปลาเทวตาภควตาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัลละภิกขโวสมาหะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหวาอินทายานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชวาคีลังเชวาปริคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสันติคะอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายา ยังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูมิเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตุทะติทถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆสาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุน เสยยถาปีไมหังอิตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังอิตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิกสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมะนะสิโลถะภาวิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัยโสสุมภควาเอตทะโวจะ สีโลกะมนุษย์กสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคันธพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลหะโลมหังภะสาพิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนา นาวิลาพินโยปัญจสเตยันวาวเนกปิลวัตเวตโตมันจยิสัทธาสวเกสารเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาสาภิกขโวเตจาปามะคลุงสุวาพุทธศาสารนังเอเตสัปปะ ตุละหูยานังอมานุสานะทัสนังอเปเกสตมัททักสุงสหสังอัฏฐสันตลิงสตังเอเกสหสานังอมานุสานะมัททักสุงอเปเกนันตมัททักสุงสิสาปสาภาปุคาหุงตัจจะสัมพังอภิญญายะวะวะคีวานะจักขุมาตโตมันจยิสัทธาสวเกสารเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปปุส โสตัสสะสหสาวายขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกามุภิจุนังสมิติงวนังชาชาหาสาหิมาวตายะขานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกชุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกชุนังสมิติงวนัง อิเจเจโสสะสหสายะขานานาตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุภิกชุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกชุนังสมิติงวนังพึมพิโลราชาคหิโกเวปุสัสสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยะขานังปุปะยิรูปัสสติภุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชารัตรัตโถปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทินวามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกชุนังสมิติงวนังทักขินัตถิจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติภูมิทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อิทินามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกชุนังสมิติงวนังปัจจิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกษุนังสมิติงวนังอุตตรัจจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุภิกษุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังรัตตทัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขอุกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทัสสมานาอาจังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาโควกานิกาตถามายากูเวนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสนตุจากกินุมันตุนิมันตุจาปานาโตโอปะมะโตจะ เทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชา ชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจเลจะราชาโนคันธปาสหราชุพิโมทนาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง อัฏคูนภาษานาคาเวสาลาสหัสจกากัมพะตะสะตลาอาคูปายาคาสหยติพิยามุนาลตะทัถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโน มหานาโกโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนะมัทธปตาจิตาสุปนาอิติเตนะสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปยาหายันตานาคาสุปนาสาระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิราหาเถนะสมุทธังอสุราสิตาภารโตวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพินมา อสุราธานะเวคสายเวปาจิติสุจิติจาปหาลาโทนมุทีสหสัตตจะ ผลิตปุนตานังสัมเพเวโลจนามกาสันนันหิวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสสาสหเมตากรุณาทายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนังเวตุจะเทวาวสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจัตถสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุลักชิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลักชิตานักขันตานิปุลักชิวาอาคูมันทะ วะลาหกาวสุนังวาสะโวเสโทสังโกปะคะปุรินทโตทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนังอัตคูสาภูเทวาชะละมัคขิสิ ขาริวะอลิทกาจารุชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะจะจุตาจะอนิชกาสุเรยลุจิลาอาคูอาคูวสะ วะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตมาคีทาปทุสิกขาอาคูอาคูมโนปทุสิกขาอัตคูมหาลโยเทวาโยเยจะโลหิตวาสิโนอัปปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกษุนังสมิติงวนังสุงกากลุมหาลุนาอาคูเวคานาสาสหอาวุธาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัทธาหาลคาชาเมสกาจายสัสสิโตทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนวัฒมานาภิกามุภิกษุนังสมิติงวนังเคมิยาดุสิตายามาอัฏกาจายสัสสิโสสัพพิตกาลามะเสธาโชตินามาอัจฉอาสวานิมานะ ติโนอากูอัฏฐคูปะละนิมิตาเทเสติทัสสทากายาสัพเพนานาตววินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุภิกษุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวนิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจเลตทิสาสหปวุฒชาติมะคีลังโอคตินะมะนาวลา นาสวังทะเขโมคะตะลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุลันมาปริมัตโตจัปปุตตาอิทัมมโตสหสนังกูมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหสลัมมะโลกานังมหาลัมมาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตภาพินมากายโยยสัสสิโสทะเสถะติสละอาคูปัจจปัญเจกวสัตวัติโนเตสัจจมัทธโตอาคาปะ หาลิโตปริวาลิโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวจลัมมะเกมะละเสเนอภิกามิปัญจกัหัสสามันทิยังเอถะคันหัตถะพัทธะ ลาเคนะพันธมุตุมุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตะโกจินันอิติทัสสะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจสลังกันวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตัทธาโสกัปัญจุทาวันติสังกุโตอสยังวเสตัจจะสัมพังอภิญญายะวะวคิวานะจักขุมาตโตมันจยิสัทธาสาวเกสารเนระติ มะละเสนาภิกันตาเตวิชานาตะภิกขโว เตจะปะมะมะกะลุงสุวาพุทธศาสรนังวิตะลาเคหิปกามุงเนสังโสมังกิชยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตนิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริธิติมติเตโชชลสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิกาลสะสัมพันตรายะนิวาละนะสมัตถัตถะสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวัตติงสัมมหาปุริส ลักขณานุภาเวนะอาศียานุพยัญชนานุภาเวนะอัจจุตลัสสตมังคลานุภาเวนะฉัมพันนะรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะปะละ อุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะกัมมานุภาเวนะอัจจังคิกะมังคานุภาเวนะอัฏฐสมาธิปันธิยานุภาเวนะชัสสพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัมพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมภปริตตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัมภโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปทายา ปายาสาวินัสสันตุสัมภะอันตรายาปิวินัสสันตุสัมภะสังกัมปาตุยหังสมิชันตุทีกายุตาตุยหังโหตุสัตตวชิสะชีเวนะสัมมังคิโกโหตุสัมพทาอากาสปัตตะ วะนะภุงคังคามะหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัมภมังลัคลัง สัมพันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตนักขตายะขะภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังปทเวนักขตายะขะภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังปทเวนักขตายะขะภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังปทเว บทที่สิบหกพันเทตะพันเทกะรัตตคาถาอติตังนาวาคะเมยะนัปปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีธรรมปหินันตังอัปปตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนัจจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอาเสียงหิรังอสังกุมปังตังวิธามะนุลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งพันตุปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลงในธรรมธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจมะจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครจะรู้ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัญจุนาก็เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีย่อม ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอาภิน หะปัญจเวขณปาฐะชราธัมโมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัมโมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสโกหิกัมมทายาถากัมมโยนิกัมมปันตุกัมมปฏิ สารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกะลิสามีกัลยาณังวาปะกังวาตัสสะทายาทา ภาวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอภิหิอภินหังปัญจเวคีตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ